ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ขอจากเพิ่นมาจัดบ้านมาดูนะคะ ตอนนี้ก็คือ เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
เอาเมลี่
เอาที่จริงเรามีตู้ไว้นี่ด้วยเหรอ หรือว่า
เมื่อกี้เป็นเมลี่เลย
อ๋อสื่อแม่มือน่ะดินี่ ลืมข้าวว่าเขาสื่อ ไม่เรียน
เป็นรูปเป็นร่าง
อ๋อเป็นรูปเป็นร่าง โอเค
โอเคไหมคะพี่แพร
ว้าว ยายุย
เฮ้ยเราก็จะมี
ลองเดินดูก่อน
ส้มปูอะไร ถ่ายคลิปไปฝากแฟนคลับ
โอเค เดี๋ยวหนูแจ้งเดี๋ยวให้พี่แพร
อลังการมากพี่น้อง
เอาโอเค
ก่อนก็ได้
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวโทรบอก ไม่แอร์ออก
ถ่ายรูปสวยๆเตอร์ ก็จะต้องแต่งตัวกันนะ
ที่สุด
ได้เลยพี่แพรตามสบายเลยค่ะ แบบถ่ายคลิปอะไรก่อนเลย
เห็นไหม ก็มีหอกมีอะไร
อุ้ย
แต่ว่าถ่ายเขาไปซื้อเองเขาก็จะคิดบ่ออกเด้
ตอนแรกเขามามือขึ้นบ้านมันบ่มีเลยเนาะ
ถ้าเรา ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซื้อของเองเราก็จะคิดว่า เราจะหยิบอันไหนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ถ้าคนเคยจัดอยู่แล้วก็จะรู้ว่ามุมไหนควรจะวางอะไรยังไงอย่างเงี้ยเห็น
ใช่ค่ะ
อันนี้โซนนั่ง
ไหม เลย อันนี้ก็ทีวีทางโครงการ เนี่ย ทางโครงการมันก็มีให้นะคะมีเฟอร์นิเจอร์มี คือกับแบบ
อันนี้บาร์นะครับ
ซื้อเองแต่ผักปูที่นอนพวก หมอนนี่อย่างประมาณนี้สินะคะก็มีให้หมดเลย นี่ พูดแล้ว เลิศ นี่ การน้ำร้อนเอามาทิ้งไว้ได้ไหม นี่การน้ำร้อนนี่ก็เมื่อน่ะซื้อไว้พอดีซื้อไว้พอดีแต่อันนี้ทั้งโครงการมันจัดแจงไว้ให้แบบสวยงาม
สวยงามจริง
เลิศ นี่มีอะไรไหมคะ <laughs> ของเข้าตัวนี้ ของเราที่มาแช่ไว้วันนั้นนะคะอุ้ยคูเตอร์มีไอติม
อุ๊ย ปิดก่อนก็ได้บอล ห้องน้ำนะครับ
อุ้ยห้องน้ำหอมจังเลย เจอดูสิ ก็มี ดอกหมกดอกไม้
เออเลิศ
แล้วก็มีนี่ด้วยนะ อะไรคือ จัดแจงไปเบิร์ดเลย เลิศเลิศ perfect ที่จริงอ่ะตัวเนี้ยเฮา
อย่าคิดเป็นห้องบ่
ให้เป็นทึบก็ได้เด้
อืม
เนาะ ให้เป็นทึบไปเลยไว้เพื่อไปเก็บ
เก็บของ
เก็บ
หยิบของนู่นนี่นั่น
ได้ไหมน้องไมายที่จริงน่ะ
อ่า จริงๆทำเป็นทึบก็ได้ค่ะ
เนาะ
ใช่
เพื่อแบบเอาเป็นเลื่อนก็ได้อะข้างนอกอะข้างนอกเอาเป็นกระจก เลื่อน
กระจกบานเลื่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่ตัวนี้น่าจะติดฟิล์มดำอะไรเงี้ยสมมติว่า
เดี๋ยวต่อเดี๋ยวทำ จริงๆติดฟิล์มดำก็ได้เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวค่อยคุยกับพี่ชาติก็ได้
ใช่ใช่ค่ะเดี๋ยวคุยกับพี่ชาติอีกทีหนึ่งว่า
เพราะว่าบางทีเราเก็บไอ้ตรงที่มันเป็นปิกนิกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เผื่อแบบเอาไว้ทำเป็นห้องเก็บของ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเฮียเขาเอาพวกของที่นอนอะไรพวกเนี้ยไว้ในห้องนู้นนะคะ
ห้องนี้ก่อนใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะ
อ๋อที่เมื่อขึ้นบ้านเมื่อนั้น
เมนของเดียว <laughs> ขึ้นบ้านเมื่อนั้นก็อยู่ในนี้ เก็บไปในนี้ หมอแหกแตกกระโปงคุณนะ เพราะว่าเซ็ตถ้วย โถโอชามก็คือ มันจัดแจงมาดูห้องนอน ว้าว
เลิศ
นี่
จบเวอร์
ถูกไหมคะ
ถ้าปูที่นอนคือได้เวอร์
นี่ ได้ไหมล่ะ อ๋อตัวนี้มีที่จับแล้วตอนที่เข้ามายังบ่มี
ตอนแรกว่ามี
ยังไม่เรียบร้อยแต่ตอนนี้คือ เรียบร้อยแล้วนะคะ โคมไฟค่ะ จึง
ก็คือบ้านหลังนี้สามารถ อันมาแบบเซาไทย
รับ
MV หรือว่าไทยหนังเนาะ
เช่าถ่ายหนัง
ฟีลแบบ
MV ได้เลยนะคะ
อืม
อันนี้ก็ นี่มีเหมือนกัน
ดอกไม้
ก็หอมก็อะไร
หอม ทีวีกับบางใหญ่พี่น้องเอ้ย
มีทีวีให้ทุกห้องเลย
ทุกห้อง
ไปดูห้องนู้น
สระว่ายน้ำก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเขามากบ้านสั้นเดียวเองแต่ของบ้านเรานี่เป็นอหย่างที่โล่งโตมากเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
นี่
ว้าว กระจก มันเป็นแบบตกแต่งไงวะ
เป็นพอปเป็น
ไม่อันที่ไหน
ทำให้มันเป็น ทูโทน ที่โทน
ดูมีอะไรนู่นนี่นั่น
โปรไฟล์โทน โลก
เลิศจริง
ทุกสิ่งอย่าง
โอ้ห้องน้ำห้องนี้กว้างเวอร์
ก็ เหมือนกัน นี่ อีกห้องค่ะ เป็นห้องใหญ่ค่ะ คือห้องนี้ประตูจะอยู่ตรงนี้เลยนะถ้าจะล็อกคือต้องล็อก
ก็คือตรงนี้ใช่ไหม
แมนคือต้องล็อกตั้งแต่หม่องนี้เลย
อ๋อคือมันจะ
มันเป็นพื้นที่ส่วนตัว
เป็นโซนไปอย่างสีเลย
ใช่มันจะเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลย โซนอย่างนี้
อ๋อ ว้าว
โคมไฟ
สวยมาก
ไฟอย่าง ประดับประดา สวยงาม ห้องก็จะหอมละมุนนี ห้องนี้ก็จะมีอ่างนะคะ ตรงนี้จะเป็น master room master ก็คือห้องใหญ่สุด
อ่างอาบน้ำบอก
ก็จะมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนว่า อ๋อตรงนี้ มันกำลังแก่อยู่ กำลังเปลี่ยนตรงนี้ให้ โอเค นาริตาชอบมากเลยนะห้องนี้นางก็จะแม่จ๋าลงอ่าง
อืม
แม่จ๋ามาลงอ่างกับหนูไหม นอนน้ำกันกับลูกนี่ คัดล้างให้กัน นาริตา ชอบชื่นชอบ ไปค่ะ ก็ถ้าผู้ใดอยาก มีแพทย์มาเที่ยวมาอย่างก็สอบถามได้เพราะว่าตอนนี้ก็จะเริ่มเปิดให้เช่าบ้านแล้วให้เช่าบ้านก็คือเราก็เลือก <laughs> ล่าสุดวันที่9 เมษาก็จะมีคุณแนทเกษรินนะคะ มาเจิมบ้านให้ เพิ่นจะมาถ่ายงาน เพิ่นจะมาถ่ายงานก็เลยโอเค ก็ถือว่า เพิ่นจะมาโปรโมทซอยนำอย่างประมาณนี้
มันจะเชื่อมนี่พี่น้องมันเป็นทางเชื่อม ระหว่างสระว่ายน้ำนะครับผม ประตูก็จะอยู่ตรงนี้เลย โอ้ย เลิศ
อันนี้ก็จะแบบ แต่ว่ามีเด็กก็คือต้องระวัง มีเด็กต้องระวัง ตัวนี้คือต้องล็อกแบบ
คือเขาต้องล็อกตลอดคันจะออกต้องเปิด
ต้องล็อกแบบอย่างดีได้เลย งานของมันนี่จุ๋มเลยนี่ สระว่ายน้ำก็คือพอดีเล่นเลย
ซ้ำคันเขาลงไปมันซ้ำได้บ่
ก็เพียงนี้เฮา บ่ลึกไม่อันตรายเลย แล้วก็จะเป็นสระเด็ก
มันก็เป็นสระแบบแช่ไว้แช่ไว้อันนี้
แม่ จากุชชี่ น่าจะเหลือผ้าเช็ดตัว
แม่นครับ
เพราะเรายังไม่เห็นผ้าเช็ดตัว น่าจะเหลือเป็นผ้าเช็ดตัว
ก็เสื้อ จะมีจริงๆอะเสื้อไม่ต้องก็ได้ค่ะแต่ว่าเป็นผ้าเช็ดตัวกับอาจจะเป็นของใช้ในห้องน้ำที่เป็นเล็กๆแต่ว่าไม่มีคอนแทคในส่วนตรงนั้นใช่ค่ะอาจจะเหลือแค่นิดนิดหน่อยแล้วก็เตาบาร์บีคิว
อ่า
ใช่ค่ะจะมีแค่สองอย่างผ้าเช็ดตัวกับเตาบาร์บีคิวจ้ะ
จ้ะ
พี่แพรวนอนที่นี่ไหมหรือว่า
วันนี้นอนนี่ค่ะ
นอนนี่ใช่ไหมคะ มีไลฟ์สดช่วงเห็นพี่นุ้ยบอกว่าจะมีไลฟ์วันนี้ใช่ไหมคะ
2 ทุ่ม ได้ค่ะ
แล้วก็มีอีกรอบหนึ่ง ประมาณ
พี่น้องก็อัปเดตให้เบิ่งเท่านี้เดี๋ยวคนจะแต่งตัวสวยๆถ่ายรูปในมุมของบ้านนะคะให้เบิ่งก่อนที่จะไปได้สวนน้ำแม่ตัก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ